เชี่ย เฮ้ย อย่างที่ทุกคนเตะขึ้นฟ้า ทุ่มลงพื้น แล้วไงต่อ โอ้โห โอ้โห ฟันสิบสับสิบสับแล้วไงต่อ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ เอาละสวัสดี พ่อแม่พี่น้องญาติโยมทั้งหลาย ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในแมป Slayer Tycoon นะครับผม อย่างแรกที่ต้องทำนะครับผมก็คือการหาเงินนั่นเองครับ ไม่ว่าจะขุดแร่หรือตัดไม้ก็ได้ครับผม ได้หมดนะ ซึ่งการหาเงินนะครับผมต้องใช้เวลานานนะครับผมขอข้ามไปเลยละกัน ตอนนี้ก็ได้มาเยอะแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาขายกันนะครับ ทุกคนครับเหมือนเงินจะไม่พอนะครับผม เดี๋ยวเราจะมา AFK ฟาร์มเลยละกัน ทุกคนครับฝากเงินผมด้วยนะครับ อย่าให้ใครมาขโมยนะ ตอนนี้ก็น่าจะได้ไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับ เฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนดูดิเจ้าหมอนี่ขโมยเงินผม ไอ้เวรเอ้ย กูเก็บเงินตั้งนาน ไอ้สัส คุย เดี๋ยวมึงเจอกู แป๊บหนึ่ง โห ทุกคนเงินไม่พอเลยครับ ดูดิ มันไปตั้ง20,000อ่ะ ตอนนี้เหลือ5,000เองอ่ะ โอ้โห จบละ เหี้ย เกมขยะ ไอ้สัตว์ อะไรของมันอ่ะ ฮะ ให้พ่อมึงอ่ะ ไอ้เหี้ย เงินกูไอ้สัตว์ no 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 ไม่ให้ ไม่ให้ no no ทุกคนครับ เงินพอซื้อแล้วครับ ขอซื้อหน่อยครับ ขอซื้อมนต์อสูรหน่อยครับ มีอะไรซื้อไปครับ ยูฮูยูฮูยูฮู อะไรเคียวจูโร่อ่ะเจอแล้ว ได้แล้วทุกคน โห โคตรเท่อะ มนต์อสูรนี้ก็เป็นของเคียวจูโร่นะทุกคน เดี๋ยวขึ้นภาพไปดู ประมาณนี้นะทุกคน skill 1ก็ประมาณนี้นะครับ skill 2นะครับ เป็นแบบเกลียวๆขึ้นออกมานะครับผม สีแดงก็ถือว่าเท่นะครับผม สุดท้ายน่าจะเป็น ulti นะ เอาเรื่องนะครับผม ถือว่าแรงอยู่นะ เหมือนตรงนั้นจะมีเรื่องนะทุกคน เฮ้ย ดูขาผมดิ เหี้ยซอยยีกเลย มา กิว1ไป วิ่งเข้าไปหาจังหวะดีว่าไง ฟัน โอ้โหเหี้ย มีเงินด้วย เสร็จโจร เสร็จโจร ไม่มีคนมาแย่งด้วย เสร็จโจร เสร็จโจร แล้วมันตายหมดนะ ผมเก็บคนเดียวนะ เรียบร้อย อะไรคุณผู้หญิง มาดิ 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 เอาไงไงยังไง ปานวาลีเหรอปานวาลีเหรอปานวาลีเหรอ ปานวาลีเหรอจะสู้มนอสูรโลหิต มาดี มาดีมาดีมาดี เฮ้ยน้ำตกน้ำตก น้ำตกกูพูดแล้วหิว เฮ้ยอะไรนะไม่โดนไม่โดน เฮ้ยผมก็ไม่โดนเหมือนกันว่ะ skill เบ้าเลย จังหวะนี้พุ่งเข้าไปหาว่าไง อะไรวะทำไมไม่โดนวะเหี้ยเกมกระจอก เอาใหม่เอาใหม่ มาดีมาดี skill หนึ่ง ฟัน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  เฮ้ย skill Y ไหมทุกคนเป็น skill Y นะ เชี่ย เฮ้ยอย่างที่ทุกคนเตะขึ้นฟ้าทุบลงพื้นแล้วไงต่อโอ้โหโอ้โหฟันสิบสามสิบสามแล้วไงต่อโอ้โหเรียบร้อยนะครับ skill นี้น่าจะต้องใช้ตอนศัตรูเลือดน้อยๆนะทุกคนถึงจะใช้ได้นะ แล้วตรงนั้น เหมือนจะเป็นลุยหรือเปล่าวิ่งเข้าไปฟาดเลยจังหวะดีว่าไง skill E ไปครับผม จังหวะนี้ฟันฟันฟันอุ้ยฟันแรงมากทุกคน เฮ้ย ไหวไหมเนี่ย skill T นะ skill T ไม่โดนไม่โดนเฮ้ย เหมือนไม่น่าไหวทุกคน นี่ก่อนนี่ก่อนไอ้เหี้ยขา แข็งเรียบร้อยแตกกูแตก เบื่อแล้ว ขอเปลี่ยนหน่อยละกัน อันไหนวะ60,000เมื่อกี้ไหนวะ เนี่ยทุกคน 65,000น่าจะเป็นไอตัวไหอะชื่อว่าอะไรไม่รู้เกียโกะหรือเปล่า ไปดู skill คร่าวๆกันเลยดี skill คร่าวๆของเกียโกะนะครับแล้วก็ skill E เอ้ยไม่ใช่ skill R นะอันนี้ skill T นะ แล้วก็ อันนี้ก็ skill Y นะทุกคน มีปลาบึกออกมานะ เดี๋ยวไปลองกระบอกกัน อันนี้ skill E นะทุกคน ทำอะไรได้ไหมเนาะ มาดิฟันฟันฟันกูเออฟันกูกูทำอะไรไม่ได้กูตีไงแล้วกูตีไง กูตีมาดิมาดิ มาดิมนต์อสูรเรียบร้อยโดนขังนะ โดนขังนะโดนขังนะจังหวะนี้ว่าไงเรียกปากมาปิ้ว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 จังหวะนี้ว่าไงตายไหมไม่ตายนะทุกคน เออ skill ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าได้อยู่นะทุกคน เพราะจังหวะนี้ผมเดินมาหาเรื่องไง เออ มีคนอยู่ไหมครับ สองคนนะ มาดีมาดีเรียบร้อยโดนขัง skill T ไปเรียกปลามาแล้วปิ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 ้วระยะไกลทุกคนแรงอยู่เหมือนกัน เรียบร้อย skill ปลามาดีอะไรอะไรอะไรกูฟัน กูต่อยแล้วกูต่อยนะกูต่อยนะมาดี เฮ้ยโดนขังโดนขังทำอะไรไม่ได้หรอกเฮ้ยโดนขังโดนขัง มาดีมาดีอะไรอะไร หายตัวหายตัวไปแล้ว มาดี เรียบร้อยตายไหมไม่ตายนะ เอ๊ะ ตายห่าทุกคน แล้วตรงนี้เหมือนจะเกิดสงครามปานวาลีนะ ขอแจมด้วยคนดีมีพลังน้ำแข็งทุกคน เป็นมรสุมใครวะ เฮ้ยกดที่อะไรของกูเนี่ย เรียบร้อยโดนแช่โดนแช่เรียบร้อย ว่าไงจังหวะนี้ยิงปลาไปตายหนึ่งนะตายหนึ่งไอ้บอทนี่ว่ะ ไม่โดนไม่โดนทำอะไรอ่ะเฮ้ยลุมนี่ว่ะเฮ้ยมันลุมมันลุมทุกคน ไม่โดน หลบหลังต้นไม้หลังต้นไม้ มองไม่เห็นผม โอ้ยโยมนะครับอาตมาเลยเห็นไหมเนี่ย ใส่ผ้าเหลืองอยู่เนี่ย ผมไม่ยอมนะ ปล่อยกูไปเถอะ มาดีมาดี มา skill cooldown ทุกคน skill ปลาปิ้วเรื่อยโอ้โหโคตรไกลอ่ะ เอาเรื่อง มาดี3 2 1หายตัวหายตัวไปแล้ว ทำไงโอ้โดนปลาหมึกผมดิมาดิ มาดิโอ้มาดิ เออโอ้โหเกือบตาย ไม่โดนหรอกไม่โดน พูดไม่โดนแต่ก็โดนนะ ต่อมาเซตหยอ ขอเซตหยอหน่อย มาดี อันนี้ผมแอบไง อ่ะเรียบร้อยตายมาดิ ไม่ตายก็ไม่ตายก็ไม่ตาย เอาเฮีย ตายห่า เบื่อละขอเปลี่ยนพลังหน่อยละกัน ดูซิมีอะไรบ้าง โอเค emotion art คืออะไรวะ น่าสนไหนลองดิ เป็นพลังของอะไรวะมันชื่ออะไรผมจำไม่ได้อะ ของไอ้นั่นนะเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูนะ นี่ทุกคนหอยตัวนี้ เออ ไป ลุยกันโลด skill R ก็ประมาณนี้ทุกคน เมื่อกี้กดให้ดูแล้ว skill E อันนี้ก็จะเป็น skill T นะ อันนี้ Y ถือว่าเอาเรื่องอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้ว่าไง มาดีวิ่งโฉบโอ้โห กระเด็น ผมเกลียดตรงที่มันกระเด็นนี่แหละ ทุกคนครับ เหมือนตรงนี้จะมีเรื่องนะ แล้วผมเปิด skill T ไป แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ โดนแช่แข็งนะจังหวะนี้ แล้วไงต่อ โอ้โห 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 แล้วไงต่อ โอ้ยสัตว์แช่แข็ง2ต่อเลยเหี้ยจะขยับได้ไหมเนี่ย น่าจะตายนะ มันตายใช่ไหม กูเนี่ยตาย เออ มาดิ อ๋อเรียบร้อย โดน skill T ไป เงี้ยว อ๋อเรียบร้อย กูแตก อีกแล้ว อ่ะ กูมาแก้แค้น แก้แค้น มาดิ โดนกูแก้แค้น ไงโดนช็อตไป โดนเป่าอีก เป่าหู แตกนะทุกคน ว่าไงเจ้าหมอนี่ เอาเปล่า เอาละทุกคนก็ประมาณนี้นะ ถ้าพูดผิดหรือพูดแบบ ลิ้นพัน ประการใดก็ขออภัยนะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ เพิ่งมาทำคอนเทนต์แบบนี้นะทุกคน ถ้าผิดพลาดหนาก็กูพูดผิดอีกแล้ว ไปก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ